ตอนนี้เรามองภาพรวมว่าลำลูกกาทำไมรถถึงติดมากนะครับ ถ้ามองปัญหาใหญ่ๆเนี่ยตอนนี้กรมทางกำลังแก้ปัญหาอยู่คือเรื่องมอเตอร์เวย์ ตอนนี้มอเตอร์เวย์เนี่ยด่านเก็บเงินอยู่ระหว่างลำลูกกากับกับคลองรังสิตใช่ไหมครับ คนก็พยายามหนีด่านเก็บเงินวิ่งวิ่งมาสายลำลูกกาแล้วมาออกตามคลองซอยต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นการจราจรที่ไม่พึงประสงค์สำหรับชุมชนนะครับ คือ อนาคตอันใกล้เนี่ยเราจะมีระบบเก็บเงินแบบระบบปิด คือคิดตามกิโลเมตรที่ใช้นะครับ ถ้าท่านออกลำลูกกาท่านก็เสียตังค์น้อยหน่อย ถ้าท่านไปออกรังสิต ไอ้ท่านไปออกเลียบคลองรังสิตท่านจะเสียเพิ่มอีกกิโลเมตรละบาท ก็อาจจะเสียเพิ่มอีกประมาณสิบบาท นะครับ แต่ท่านออกลำลูกกาท่านก็ต้องจ่ายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคนที่ไม่จำเป็นต้องผ่านลำลูกกาเนี่ยเขาก็จะไปลงรังสิตลงคลองรังสิตเลย เพราะฉะนั้นรถจำนวนมหาศาลเนี่ยก็จะไม่ผ่านลำลูกกาอีกแล้ว ตอนนี้เรื่องด่านด่านระบบปิดเนี่ยตอนนี้ทำไปส่วนหนึ่งแล้ว แล้วก็ปีนี้กำลังทำต่อ ถ้าระบบปิดนี้เสร็จเมื่อไหร่เนี่ยรถที่ไม่พึงประสงค์ทั้งหลายเนี่ยคือรถที่หนีด่านเก็บเงินเข้ามาเนี่ยก็จะไม่มาลำลูกกาแล้ว